พามาดูคอมตู้ปลาอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบขาว clean นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใส่ชุดน้ำนะครับ ใส่ซิงค์ลมก็จะช่วยประหยัดงบได้โอ้หลายพันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับ ผมว่าคอมตู้ปลาเครื่องนี้ใช้สเปคคอมอะไร แล้วก็แนวทางการแต่งนะครับไปดูกันครับ เคสตัวนี้นะครับก็จะเป็นของทางซึนามินะปอก็เคยรีวิวไว้แล้วรอบหนึ่งนะ คลิปนั้นก็จะเป็นการใส่ชุดน้ำ3ตอนนะครับ ส่วนนี้ก็คือไม่ได้ใส่ชุดน้ำ3ตอนนะครับ จะใส่เป็น sink CPU ปกตินะครับ แล้วก็ ใส่พัดลมเพื่อไม่ให้เคสคอมตู้ปลาตัวนี้นะครับ ไม่โล่งจนเกินไปนะครับ ก็คือ เคสตู้ปลาตัวนี้นะครับ ปกติจะแถมพัดลมมาแค่ 3 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็คือเพิ่มด้านล่าง 3ด้านบน 3 ไปเลยนะครับ ก็ ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็เสริมความ สวยงามให้คอมตู้ปลาเครื่องนี้ มันทำให้ไม่โล่งจนเกินไปนะครับ ก็ดูสวยดู มาดูรายละเอียดพัดลมกันบ้างนะครับ พัดลมก็จะมีไฟ ขีดๆตรงนี้ผม 1 2 3 4 แล้วก็ตรงแง่งตรงนี้นะครับ ถ้าดูดีๆนะ มันจะเป็นแบบเหมือนแบบ เป็น3มิติเห็นไหมก็ดูสวยงามนะครับ แล้วก็ในส่วนของแรงลมเนี่ยก็ถือว่าเย็นนะครับ ตัวลมกระจายตามขอบพัดลมนะก็ ช่วยระบายความร้อนดีมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ประมาณนี้ เห็นไหมโอ้โห ตัวนี้ครับสวยเนาะส่วนการ์ดจอผมก็เป็น RTX 4060 ตัวนี้จะเป็นแบบสี two-tone นะครับ สีขาวสีเทาบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับนี่มาดูตัวจริงใกล้ๆนะครับเห็นไหมมี backplate สีขาวนะครับ แล้วก็เจาะร่องในการระบายความร้อน ดูสวยงามพรีเมียมมากๆนะครับ เข้ากันเข้ากันมากเลยเดี๋ยวดิแล้วก็จะมีพัดลมด้านล่าง2ตัวนะครับ อันนี้ที่มันไม่หมุนเพราะว่า การ์ดจอมันไม่ร้อนนะครับ เป็นปกติเลย ก็ช่วยในเรื่องการประหยัด ไฟแล้วก็ ไม่ให้เครื่องมันเสียงดังจนเกินไปนะครับ ต่อมาเลยนะครับก็จะเป็นแรมตัวนี้ก็เป็น Apacer Nox นะครับ Full RGB สีขาวผมแรม 16 GB 3200 นะครับ แล้วก็ตัวซิงค์ลม ตัวนี้เป็นไฟ LED นะครับ ปรับ โหมดไฟไม่ได้นะครับ ถ้าจะปรับโหมดไฟก็ราคาจะอยู่ที่เกือบเกือบพันหรือว่าพันต้นๆนะครับ ก็ปล่อยไฟวิ่งแบบนี้ปกติเลยนะครับ ยังไม่ได้แบบเป็น Full RGB อันนี้ก็ ช่วยให้ระบายความร้อนดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า CPU ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นตัว i5-13400F นะครับ ก็ช่วยให้ CPU เย็น เร็วแรงเสถียร ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ ก็จะเป็นเมนบอร์ดเผื่อการอัปเกรดในอนาคตนะครับ ใส่แรมได้ 4 แถว ใส่ M2 ได้ 2 ตัว ใส่ CPU Intel Gen 14 ได้ SSD M2 นะครับ ก็เป็น 512 กิกนะครับ อ่านเขียนประมาณ 3,500 เมกะไบต์ต่อวิโอ้โห โคตรแรงเลยนะครับนี่ก็เป็นกล่อง CPU นะครับ ในส่วนของ power supply นะครับผมอยู่ข้างหลังตอนนั้นก็เป็น 650 วัตต์นะ เพียงพอต่อการจ่ายไฟแล้วก็มีมาตรฐาน 80 พัทประหยัดไฟอีกด้วย พอเรามาดูมุมนี้นะครับ โอ้โห ดูดิ สวยมากนะ สวยมากครับ ต่อ 2 หน้าจอแบบนี้ แล้วก็ดูภายในคอมตู้ปลานี้ครับเห็นไหม มันสามารถโชว์ได้ทั้งเครื่องเลยนะครับไม่มีเสาไม่มีแกนมากั้นนะครับบอกเลยว่าสวยมากเฉพาะเคสนะครับเคสเปล่าๆเนี่ยก็ประมาณ 2,000 หน่อยๆนะครับแต่ถ้าแบบรวมพัดลมด้วยพัดลม6ตัวนี้ก็มูลค่าประมาณ 1,100 นะผมประมาณ 1,100 ก็รวมราคาพัดลมก็จะตกอยู่ประมาณ 3,000 นะครับกับ เคสตัวนี้ถ้าใครสนใจสำหรับคอมตู้ปลานะครับอยากได้เคสแบบนี้ก็บอก adpok ได้เลยเรื่องคอมตู้ปลาเนี่ยไว้ใจ adpok ได้เลยนะครับมีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับอยากได้แบบไหนลองดูเป็นแนวทางในช่องได้เลยนะครับหรือว่าจะเอาสายไฟวิ่งหรือว่าจะติด ชุดน้ำ3ตอน adpok มีหมดเลยนะครับโอเคครั้งหน้า adpok จะพามาดูคอมตู้ปลาแบบไหนหรือว่าจะเป็นจัดสเปคคอม เน้นความแรงนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ adpok ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ